สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ใน Pet Simulator อีกเช่นเคยนะคะ และเราก็ยังอยู่ใน RNG Event ค่ะ นี่เลยนะคะทุกคนต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยออร่าแบบจัดเต็มสุดๆนะคะ มีแต่คนแบบใช้ออร่าหลักล้านกันทั้งนั้นเลยนะ อิจฉามากๆ เรามาดูผลประกอบการที่เราเปิดทิ้งไว้เมื่อคืนกันเลยดีกว่านะคะ มาดูกันว่าเราได้อะไรมาเท่าไหร่บ้างนะ หลังจากที่เมื่อคืนนะคะ เรามีการเปิดฟาร์มไว้ เราก็ได้เหรียญ RNG Coin เนี่ยมาที่ประมาณ 1.73 ล้านทุกคนมันเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าเราอยากให้มันได้เยอะกว่านี้อีก เอาล่ะ แล้วสัตว์เลี้ยงของเราได้ตัวอะไรมาบ้าง โหทุกคนนี่1ใน 2 ล้าน ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห เป็นออร่าแบบดาวเสาร์นะทุกคน มีเป็นดวงดาวสีดำนะคะ แล้วก็เป็นวงแหวนรอบๆ แล้วก็เป็นสีทองสวยงามค่ะ น่าจะเยอะที่สุดในตอนนี้ของเราแล้วนะคะ ส่วนอันที่เราได้มาอีกตัวหนึ่งนะคะ น่าจะเป็น1ใน 850,000ค่ะ นี่เลยนะตัวนี้ ออร่าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบว่า คล้ายๆกับวาร์ปใช่ไหม นึกถึงผล portal ของ Blox Fruits นะคะ เป็นโซล่านะคะ1ใน 850,000สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นเจ้านกฮูกนะคะ น่ารักสุดๆไปเลยนะ แล้วก็มีดวงดาวดาวเคราะห์น้อยนะคะล้อมรอบ ไม่รู้ว่ามีโลกอยู่ด้วยหรือเปล่านะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ1ใน 150,000เป็น Angel Cow นะคะ เป็นวัว วอลเป็น Radiant นะคะทุกคนสวยงามเช่นกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดกันดูหน่อยแล้วกันนะ RNG อัปเกรด เราจะมาอัปเกรด speed กันนะคะ เราคิดว่ายิ่งเปิด speed มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย RNG Coin ก็น่าจะได้ไวมากขึ้นเท่านั้นนะ ตอนนี้เราหวังว่าจะได้ RNG Coin มากขึ้นเรื่อยๆทำให้เราสามารถอัพตัวอื่นๆเนี่ยได้ให้เต็มไวขึ้นนะคะ ก็เลยจะมาอัพ RNG Hatch Speed ก่อนเลยค่ะ นี่เลยนะ ทุกคนเหลืออีกนิดนึง ตอนนี้เราเพิ่ม speed มาที่บวก 75% แล้วค่ะ แล้วก็เหลืออีก 1 ล้านนะคะ สามารถที่จะไปอัพอย่างอื่นได้ หรือว่าจะเก็บไว้เพื่อมาอัพเจ้าตัวนี้อีก งั้นเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อโชคดีเพิ่มกันดีกว่านะคะ นี่เขามาเรื่อยๆเลยนะ ยังไม่ถึงเลเวล 5 เลยอะทุกคน แล้วนี่นะคะก็จะเป็นอันที่เราสามารถ craft ได้นะ เราสามารถ craft สีทองได้เพิ่มอีก 36 อัน สามารถ craft ลูกเต๋าสีรุ้งได้อีก 1 อันนะคะทุกคน นี่ เย้เรียบร้อยทุกคนสุดยอด เหลือสีรุ้งอีกอันเดียวนะ เราก็สามารถที่จะได้ Mega level 2แล้วค่ะ เพราะว่าเราได้ลูกเต๋าสีรุ้งเนี่ยมา 2 อันแล้วนะคะทุกคน อยากได้ไวๆนะ อยากจะรู้มากๆเลยนะคะว่าการเพิ่มโอกาส 10 ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเป็นยังไง เอาล่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังรู้มาว่าสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาแต่ละตัวนะสามารถไปซื้อได้ค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะมีคนขายกันเยอะมากๆ ไม่จำเป็นต้องมาเปิดลุ้นเองก็ได้นะ การที่เรามาเปิดลุ้นเนี่ยเราจะมาลุ้นเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ เพื่อที่จะได้ออร่าสวยๆมาอวดเพื่อนๆกันนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนนะไปที่ Trading Plaza กันค่ะ <laughs> เอาล่ะ ไปกันเลยดีกว่านะ วันนี้เราจะไปดูทั้งสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ด้วยนะ เห็นเขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เนี่ยออร่าสวยมาก ไปกันเลยดีกว่านะคะ เอาล่ะ ถึงแล้วเรียบร้อยนะทุกคนมาที่ Trading Terminal นะ ดูเป็นตัวไหนดีคะ ก่อนอื่นเลยนะ สัตว์เลี้ยงไททานิกตัวนี้ค่ะ มีคนเปิดได้แล้วถึง 176 ตัวด้วยกันนะคะ เห็นเขาบอกว่าช่วงแรกเนี่ย เปิดได้กระจายเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ nerf เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดได้ยากมากๆ ไปดูตัวจริงของเขาหน่อยแล้วกันนะคะ หวังว่าจะยังอยู่ ว้าวนี่เขาขายอยู่ที่ 17.7 billion โหทุกคนมันราคาโอเคเลยนะคะ โอเคมาไปดูสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่กันหน่อยแล้วกันนะ เห็นเขาบอกว่าออร่าสวย นี่เลยนะคะ เจ้านกฮูกตัวนี้ค่ะ ตอนนี้มีคนเปิดได้แล้วเกือบ 30,000 ตัวค่ะ ราคาหล่นมาที่ 65.6 ล้านเลยค่ะ ไปดูเขาหน่อยแล้วกันนะ เอาละค่ะ โว้นี่เขาขายอยู่ที่ 65 ล้านเท่านั้นเอง โห ขายถูกมาก โอ้ นี่ไง โอ้โห คนได้เยอะมากๆเลยนะ โอ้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  แล้วก็มีตัวอื่นอีกด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้โห ได้เป็นตัว shiny กันด้วยอ่ะทุกคน สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ shiny นะ ขายอยู่ที่ 1.25 billion เลยค่ะ เป็น rainbow shiny ด้วยนะคะ แล้วก็มีเจ้า butterfly ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ อยู่ที่ 1.45 billion ค่ะ แล้วก็เป็น jellyfish ค่ะทุกคน อันนี้ราคาก็แรงใช้ย่อยอยู่นะคะ 1 billion ค่ะ โอ้โห สุดยอดอะทุกคน ราคาดีมาก เฮ้ย เขาเปิดยังไงเนี่ย เขาถึงได้เยอะขนาดนี้เนี่ย อยากเปิดได้แล้วว่าเราคิดว่าราคาถูกมากๆนะ เพราะว่าตอนนี้ Exclusive เองเนี่ย ราคาก็อยู่ที่ประมาณแบบว่าเกือบ 50 ล้านแล้วนะ ก็เหมือนกับสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ตัวหนึ่งงี้หรอ เอาละค่ะทุกคน โอ้โห ราคาถูกสุดๆไปเลยนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่ามันแบบว่าปล่อยออกมาเยอะเกินไปนะ ตั้ง 30,000 กว่าตัวนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสัตว์เลี้ยงตัวเล็กกันเลยดีกว่านะ ก็คือเจ้าไซคลอปตัวนี้นั่นเองนะทุกคน ไปกันเลยค่ะ น่าจะมีคนขายอยู่นะ ราคาก็น่าจะไม่แพงมาก เอาล่ะทุกคนมาลุ้นกันนะว่าเจ้าตัวนี้ที่เป็น Rainbow Shiny นะคะ จะราคาแรงแค่ไหนนะ แล้วก็โอ้หายไปแล้วค่ะ เรามาช้าเกินไป มีอยู่ค่ะ ขายที่ 3 ล้าน เดี๋ยวเราจะซื้อเขาเลยดีกว่า มีคนแย่ง เฮ้ย จริงปะเนี่ย โห โอ้โห ชิงไปต่อหน้าต่อตาเราเลยค่ะ <laughs> อุตส่าห์หาเจอ หายากซะด้วย หวังว่าเราจะได้เจอตัวที่ราคาดีกว่านี้นะ ให้คนนั้นเขาเสียใจไป มาปุ๊บซื้อปั๊บ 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 โอ้ หายไปแล้ว ใครเนี่ย ช่างใจร้ายจัง เป็นคนแบบไหน ราคา2 ล้านทุกคนเย้ เจ้าไซคลอปนะคะ Rainbow Shiny ในราคา 2 ล้านเมื่อกี้เราแทบจะไม่ได้พูดนะ เพราะว่าเรารีบซื้อมากๆเลยนะคะ <laughs> ถูกกว่าตัวเมื่อกี้อีกอ่ะ สุดยอด โอ้โห เป็นไซคลอปที่น่ากลัวน่าเกรงขาม อยากรู้แล้วค่ะว่าออร่าเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ ไปกันเลยดีกว่านะคะ โอเค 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 อันนี้1ใน 2 ล้านเราว่ามันไม่เจ๋งแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ มาแล้ว มาแล้ว1ใน 9,999,999 ค่ะ โอ้โห สุดยอด โอ้ สวยงามนะทุกคน ออร่าเขาแบบว่าเป็นลูกไฟสี rainbow ด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เจ๋งสุดหรือเปล่า ของสัตว์เลี้ยงที่เป็นตัวเล็กนะทุกคน ใครชอบบ้างออร่านี้ โห แบบนี้ก็ไม่ต้องเปิดเองแล้วเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ เห็นสัตว์เลี้ยงตัวที่ดีที่สุดที่เป็นตัวเล็กแล้ว เราก็ต้องไปดูออร่าสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ด้วยนะ หายากมากแค่ไหนนะคะ มากเท่าไหร่ ไปกันเลย เอาล่ะทุกคนเรากลับไปที่ Trading Plaza กันเลยดีกว่านะคะ สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ที่มากับ RNG Event ในครั้งนี้นะคะ มีทั้งหมดอยู่ 4 ตัวด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเจ้า Jellyfish ตัวนี้เลยค่ะ มีคนเปิดได้แล้วทั้งหมด 40,000 ตัวค่ะ มันก็น่ารักดีนะ แต่ว่าเรายังไม่ชอบเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเจ้า robot ตัวนี้ค่ะ มีคนเปิดได้แล้วมากถึง 50,000 กว่าตัวค่ะทุกคน มันเยอะมากๆ คือนี่เขาแบบปล่อยฟรีเลยหรือเปล่านะ แต่เราก็ยังเปิดไม่ได้สักตัวเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือเจ้านกฮูกตัวนี้นั่นเองนะ มีคนเปิดได้แล้ว 30,000 ตัวนะทุกคน ตัวสุดท้ายเป็นเจ้า butterfly ตัวนี้นั่นเองค่ะ ตอนนี้มีคนเปิดได้แล้วถึง 30,000 ตัวนะคะ แล้วก็ราคาแรงสุดอยู่ที่ 73.6 ล้านค่ะ ตัวนี้หรือเปล่าที่พลังจะเยอะที่สุดไปดูหน่อยแล้วกันนะ โอ้ นี่คือออร่าของเจ้า butterfly นะทุกคน เป็นเหมือนเปลวไฟสีดำนะ เราว่าสวยนะ มันพุ่งมากเลยอะ่ะ โห ทุกคนว่าไงคะ ลังเลมากเลยอะ่ะ ตัวไหนดี เห็นเจ้าปลาแวบๆ ออร่าของเจ้าปลา โอ้ เราว่าเบาไปหน่อยนึงนะ เปลวไฟสีน้ำเงิน ถ้าได้เป็นตัว rainbow คงดีมากอะ่ะ ตัวไหนอีก นี่เจ้านกฮูกนะคะ โอ้ว้าว ของเจ้านกฮูกเป็นเหมือนเข็มนาฬิกานะคะ เป็นหน้าปัดนาฬิกายุคโบราณนะ สวยมากสวยมาก นี่เจ้า robot นี่คือตัวนี้นะคะทุกคน สวยเหมือนกันนะ ซื้อเก็บซื้อเก็บ <laughs> <laughs> น่ารักน่ารักเอาล่ะทุกคนเราเลือกได้แล้วนะคะเราว่าความออร่าสูงสุดเนี่ยเราว่าต้องเป็นเจ้า butterfly แหละ เล่นใหญ่สุดสวยสุดนะคะ เอาละนะ เดี๋ยวเราจะไปหา gem กันก่อนดีกว่านะ ไม่มีตังค์จะซื้อ เรายังเหลือ egg อยู่ 2 ใบนะทุกคน Exclusive Egg ของ SpongeBob นะคะ ในราคา 50 ล้าน ดูกันนะว่าจะมีคนมา bid ให้เราหรือเปล่านะ 30 วินาทีสุดท้ายยังไม่มีใคร bid นะคะ เราลดราคาหน่อยแล้วกันนะ ร้อนเงินนะคะ ลงไปที่ 45 ล้าน ลองดูว่าจะมีใคร bid หรือเปล่านะคะ โอเค มีคนให้ราคาแล้วนะคะที่ 45 ล้านค่ะ เย้ ดีใจมาก ขอให้เขาได้ไททานิกเลยนะ มีใครจะ bid เพิ่มไหมเอ่ย โอเค เย้ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มาดูกันเลยดีกว่านะว่าที่นี่เขามีขายหรือเปล่าเจ้า butterfly นะคะ เอาล่ะค่ะทุกคนตรงนี้มีขายที่ 73 ล้านนะคะ แล้วก็มีเป็น Rainbow Shiny ด้วยนะ แต่ขายที่ 900 ล้านเลยค่ะ อันนี้ 65 โอ้โห ขายถูกมากทุกคน ขายที่ 65 ล้านนะ จากที่เราดูตอนแรกเป็น 70 กว่าล้านใช่ไหม ซื้อเลยดีกว่า เขาคงมีเยอะอะซื้อมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เย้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 ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะไหนอวดหน่อย อุ้ย โอ้โหอู้มีออร่าเป็นแบบผีเสื้อตัวเล็กๆนะคะ อยู่ข้างๆด้วยนะ โอ้โห ได้มาแล้วนะคะ อยากรู้ว่าเขาเป็นตัว rare และหายากแค่ไหนนะคะ ต้องกลับไปที่อีเวนต์กันค่ะ อยากรู้มากว่าออร่าเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ มาสวยงามมากทุกคน1ใน 50 ล้านนะทุกคนเกือบๆแล้ว โอ้โห สุดยอด ดูดีสุดๆนะคะ เอาละค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เราหวังว่าเราจะเปิดได้เจ้าสัตว์เลี้ยงไททานิกที่มีออร่าสวยงามสวยงาม ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ทุกคนโผล่มาจากไหนเนี่ย งงไปหมดแล้วนะคะทำไมอยู่ๆมี2ตัวแบบนี้ล่ะ น่าจะเป็นบั๊กของเกมอะไรสักอย่างแน่เลยอะทำให้อยู่ๆสัตว์เลี้ยงของเราจาก1ตัวกลายเป็น2โอ้อย่างนี้ออกไปข้างนอกกับเรา2ตัวแบบนี้ก็คงดีสิ ว้า นึกว่าโชคดีซะอีกนะคะ อยู่ในกระเป๋าไม่มีนะคะ มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะอ๋อเสียดายอะโถเอ้ย ตกใจ เมื่อกี้เปิดฟาร์มทิ้งไว้นะคะ เอาล่ะ งั้นลาไปอีกรอบแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ